สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
Watch My Channel
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction วงอะไรคะ
Into One
Into One เย้ Into One Channel EP 9 ทุกคน
ถูกต้องค่ะแม่ มาช้าแต่มานะนะหลังจากผลกระทบเรื่องวิกฤตของเรา
ถูกต้อง ใช่
เราก็ได้ทำการตั้งสตินะคะ แล้วก็คอนเทนต์นี้ยังทำได้เราก็ยังทำต่อเนาะ
ใช่
ฝากแฟนๆสนับสนุนกันด้วยเนา
ถูกต้องครับ
อือหือ
ะ
อะไรที่ยังสามารถทำได้ก็ทำต่อไปนะครับผมก็
ใช่ใช่ รอลุ้น line up กัน
ถูกต้องทุกวันจันทร์เวลาเที่ยงนะครับผม
อืม
อันนี้ก็จะเป็น Into One Channel EP
Channel สั้นๆ
ใช่ มา
9
เนาะ
ดูกันว่าครั้งนี้เขาจะพาเราไปดูเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรยังไงกันบ้างนะ
ของอะไรกันนะ
ถูกต้องจ้ะถ้า
ไป
จ้า
พร้อมแล้วก็ไปดูกันเล
ไปจ้า
ย
มา
โอ้ยเท่
อื
โอ
โอ้ยโอ้ย
้
ว้าว
โอ้ยเสื้อชมพูดิโม
สวยจัง
หุย
ชื่อชื่อชื่อ
พี่ปอรู้
พี่ปอโอ้
ชื่อ
พี่ปอรู้อย่างนี้
ย
ชื่อ
ด้วย
ชื่อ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 ไปน่ารักจ
โอ้ยแค่เรามากั
ง
โดนละครตายแน่อย่างเงี้ย
เฮ้ยบิ
โอ้ยดูดีจับมือ
จะไปเรืออะไร
นนี่อีกแล้วบินนี่อีกแล
เธอ moment อะ
โอ้ย
้ว INTO1
โมเมนต์จุกจุก
เป็นแมวนะ เป็นแมวสองตัว
โอ้ย
เอ้ยไม่กล้า
มุงงุกมุงยิกมาก
โหใส่ชุดขาวน่ารัก
โอ้ยเจ๋ง
เฮ้ย
ไม่น้องไม่ได้ป่วยอะไรใช่ไหมอ่ะ
น้องน่าจะนอนพักหรือเปล่า
นอนพัก
โอเ
ยืดกล้าม
นอน
ค
เนื้อ
พักนอนพัก
กลัวเห็นช่วงนี้คืองานหนักมากอะคิดออกไหม
ยืดกล้ามเนื้อ
จริง
น่าจะทำทุกอย่างแบบติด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 กันแล้วมันก็เนาะอย่างว่าแหละ
ชื่อ ว้าวพี่ป๋อน่ารักจังเลย
พี่ปอหล่อมา ก
ปอรอจัดวะ
หมวกส้มคือเท่มากน่ารักอะ
เฮ้ยน่ารั
<laughs> อย่ามองอย่างนี้
ก เดี๋ยวนะโอ้น้องหลินโม่
โอ้ย โอ้ยดีมาก
เออชุดขาวชุดขาว
หูดูกล้องเขาดิ กล้องกี่ตัว
จับ
กล้องแบบว่า
วะน่ะ
น่าจะจับครบทุกคนเลยบางนั่นนะ
แตกแตนมาก
ใช่ ก็จับเหมือนเป็น fail center camera วะแบบ
เออน้องนายน่ารักจังเลยอ่ะ
ทีละคนทีละคนทีละคน
โอ้ยดีมาก
สองหนึ่ง
เป็นคู
น่ารักอะ
่
อ๋ออัน
คิดถึงแพทริก
จริง
เออ พร้อม on stage แล้วหน้าแน่นมาก
ข้างหลังนั้นทีมงาน
บายบาย
เออ
โห
อุ้ยวันเกิ
เอ้ ย
ดวันเกิดใครอ่ะเหรอ
เอาไว้เกิดเหลียวอี
เกิดน้องเล็ก
เกิดอีเหรอ เย้ได้เลย
ตัวเท่านี้
ใช่
จุ้มจิบ
เย้ to you ไป
我微信发现一次，这个蛋糕贼好吃，
เค้กว่ะ
贵，
กินเค้ก
是吧？
และแน่นอนว่าน้องเจฟจะต้องแบบอยู่กับของกินเสมอ
啥味儿的？榴莲不能吃榴莲，能吃呢？不能吃呢？
ไอเด็ก
就喜欢榴莲的味儿。
น่ารัก
请留言给我自己。
อืม
所以说我的过生日也会有两个蛋糕吗？
อุ้ยเอเคใส่กระโปรง
อ่า ใช่ใช
เท่จัง
่
留言他
อืม
不行。
ดูแบบใช้ชีวิตสบาย
那
อุ้ยใครอ่ะ
叫我，叫我。
เอ้ยน่ารัก
แพทริก
ใช่
ลินโมพี่ป๊อก
พี่บ๊อกโอ้ย
แมว
คำใหญ่มาก
แงวของตัวของฉัน
โอ้ยอยากกินเค้กเลยอ๋อ
มันดูนุ่ม
แค่ดูเขากินก็อิ่มแล้วอะ
อุ้ย
ฉันจับตาดูอยู่นะ
น้องน่ากินอร่อย
มันเขี้ยว
อืม
ตาเอ้ย
น่ารักอ่ะ moment แบบจุกมากอุ้ย
ตามากแบบ
น่ารัก
น่ารักจังเลยลินโม
น่าเหมือนเด็กเลย
น่ารักอ่ะ เออ
เออ โอ้
จีบจีบหนึ่ง
จีบหนึ่ง สุนทรียะมากลูก
พี่มิ
อ่ะ น่ารักอ่ะ
ลูกเขาดีกันทุกวันเลยอ่ะ
entertain เพื่อนๆแล้ว
ทำเองเขินเองเต้ามาก
โอ้ยเจ๊
โอ้ เฮ้ยนิ้วพี่เคอสวยมาก โอ้ย
โอ้ยอยู่กับกีตาร์แล้วใจไม่ใจ
อยากกิน
ไหวปะไหวปะคะ
ละลาย ไม่ไหวเจ๊
น้องเจมส์ร่างกาแล็กซี่นี่ไหวปะคะ
น่ารักน่ารัก coming one by
ใช่รายการ
โอ้ยอยู่อีเล่นเป็นโนพอจัง
อุ้ย
ทำได้ทุกอย่างเลยปะเนี่ย ฮะลูก
น้องเก่งมากอ่ะ
เนาะ อยู่กับดนตรีแล้วดีจังเลยอะอยู่กับเครื่องดนตรีอะ
โอ้เสื้อเอเคน่ารักจัง
โอ้ยโอ้ยเสื้อไอเคสวย
ดี ว้าว พอไม่ใส่วินนี่แปลกตาไปเลย
เนาะ
อืม
จริงจริงจริง
ไม่ค่อยเห็นผมเลย
ไม่ใส่วินนี่ไม่ใส่แว่นคือดูแบบไม่ได้เลยอะ
มันก็ไม่ใส่แว่นเออ
<laughs> คู่นี้เขาแรงตลอดเลยนะว่าจะไม่ชิป ต้องพูดถึงตะหน่อย
น้องแพทยืดกล้ามเนื้อหน่อย
ยืดแล้วหนึ่ง พี่คอ หอมมากลูกเอ้ย
เนาะ
โอ้ยตายอีไว้
กินแล้ว
โอ้ยมิกาเท่มาก
หล่อมาก
อาย อายพี่แบง
โอ้ย
เออ
อ่
เออ
เออ
า
เออ เออ
ฉันยังชอบท่าปวดหัวอยู่เลยนะ
อืม มี blocking มันน่าจะเปลี่ยนไหมวะเหลือแบบตอนนี้มีแค่10 คน
เหมือนน้องก็จะเว้นไว้ที่ใช่
เว้นไว้
ชุดดี
อุ้ยชุดดีนะ
โหชุดใครอะน่ะน้องนายปะ
ใช่
ริวใช่
น้องนาย
โอ้โห
อืม
ชุดดีอีกแล้วอ่ะอุ้ย
จึง
ชุดแบบ
ว้ายเจ้าดี
ชุดแบบเป๊ปซี่อ่ะเป๊ปซี่เป๊ปซี่
ใช่ใช่
นี่อุ้ย
เออ
น่ารัก
เริ่มตรงนั้นน่ารักอ่ะ
เนี่ยน่ารักอ่ะน้องแบบชุดสวยอ่ะ
อืมชุดดี
อู้
โอ้ยพี่ป๋อชุดดีอีกแล้ว
พี่ป๋อชุด เนี่ยแบบรวมพลังกันก่อนค่ะ
รวมพลังรวมพลัง
พี่ซันตะไปไหนยังไม่เห็นเลยอ่ะ
The coming one วู้
2 4 6 8ทำไมเหลือ9อ่ะ
หมายความว่าซันตะด้วย ติดงานแหละ
อื
อ่ะจบ
จบแล้วเหรอ
ม
เลย
จบแบบ ปิดไฟดีกว่า
จบแล้วทุกคนสำหรับ EP นี้
อืม
ใครรู้ข้อมูลอะไรมาบอกหน่อยน
ใช่ว่าทำไม
ใช
ะ
เหลือทำไมน้องๆเหลือ9
่ 9 คนน่ะ
น่าจะมีภารกิจอะไรหรือเปล่า
ใช่ว่าแล้วทำไมแบบเอ้ย
ใช่ เราทราบแค่น้องริกกิ
สอดส่องหาไม่เห็น
ใช่ที่รักษาตัวอยู่ตอน
เนาะ
ใช
ใช่ใช่ใช้
นี ทุกค่นแต่น่ารักมากอันนี้ทำให้เราเห็นว่า
่
ทุกคนสนิทกันมากขึ้น
เนาะ
ถูกต้อง
แบบ
เป็นก้อน
น่ารักมากแล้วเหมือนกับว่า พอได้ทำงานแล้วก็ได้มีโอกาสมา
ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอีก
แล้วก็มาฉลองวันเกิดด้วยรู้สึก
อืม
ๆใช
เป็นอะไรที่รู้สึก่ว่าน่าจะสนุกมากกับการที่แบบได้มาฉลองวันเกิดกับเพื่อนๆ
อืมกับเพื่อน
รอบที่แล้วก็วันเกิดพี่เคอรอบนี้วันเกิดเจ้าเล็ก
เออ
อันนี้ก็คือเค้กคือน่ากินมากทุกคน
จริงอยากรู้ว่ามันคือเค้กอะไรเหรอทุกคน
เรารู้สึกว่าเป็นเค้กที่แบบ
เออ
ดูแบบนุ่มๆเบาๆและครีมไม่หนักดูครีมไม่หนักอ่ะแล้วแบบดูเป็นแบบเป็น sponge cake อ่ะนึกออกปะ
จริงมันดูวานิลลาแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า เนาะจริง คือหิวอ่ะหิว
ที่มันดึงๆอะเหรอ
เป็น sponge cake ที่แบบว่าครีมไม่หนักอ่ะทุก
อยาก
เออ
คน
กินอ่ะแต่
เออ
เพราะว่า
ไม่รู้คือเค้กอะไรเหมือนกัน
เห็นน้องนายกินคำใหญ่มาก
จริงพี่ปอก็กินคำใหญ่
กับพี่ป๋อด้วย
คำใหญ่มาก
มาก
น่าอร่อยอร่อยกันนะ
ทุกคน อร่อยมากดีมากทุกคน
น่าอร่อย อย่างว่าเราทำงานเหนื่อยได้กินอะไรหวานๆมันคงแบบ
ใช
จริงแบบ
บูสต์อัพ
่
มัน fresh อะพอได้
เพิ่มน้ำตาลในเลือดสักหน่อย
ถูกต้อง
แล้วช่วงนี้ตารางงานน้องก็แน่นมากขอโทษทุกคนด้วยนะบางทีเราอาจจะแบบได้หลุดไปบ้างบางงานเราไม่ได้ตามเนาะไม่ได้รู้ว่าน้องทำอะไรยังไง
ใช่แล้ว
ใครที่ตามแล้วแบบพี่คะงานนี้มันคืองานนี้
ใช่
แวะมาชิแชทกันได้นะครับ
แบบซานตาไปไหนหรืออะไรยังไงมาบอกหน่อยนะทุกคนอย่า
ใช่
อืม
โกรธเคืองกันเลย
ถูกต้องแล้วทุกคน
ช่องคือทำงานประจำ <laughs> อยากจะบอกว่าก่อนที่จะได้ถ่ายคิวนี้ก็คือเพิ่งประชุมเสร็จนะคะแบบ
ใช
ใช่
ทุกอย่างค่อน่ข้างบีบคั้นชีวิตนิดนึงเนาะไหนจะแบบวิกฤตต่างๆที่เจออยู่ด้
ใช่
ใช
วย
โอ้
่
ก็เลยรู้สึกว่าช่องก็อาจจะเป๋ๆไปบ้างนะทุกคนแต่ว่าคอนเทนต์
อืม
INTO1 ก็อย่างที่เราได้แถลงไปแหละเบื้องต้นก็คือ
อืม
เราจะพยายาม carry น้องๆอยู่เพราะเราก็รักน้องมาก
ใช่
ใช
ก็ไม่รู้จะทิ้งยังไงเห่มือนกันนะคะทุกคน
อะไรที่สามารถทำได้ก็จะทำ
ทำ และไม่สุ่มเสี่ยง
เราให้สุ่มเสี่ยงต้องใช้คำนี้เนาะ
ต่อชีวิตและทรัพย์สิน
ใช่น้องบางคนอาจจะมีคำถามแบบช่องอื่นยังทำกันได้ปกติอยู่เลยก็ขอเรียนแจ้งตรงนี้ว่ามันเป็นความสบายใจของเราเองแหละ
ทำได้อ่ะ ไม่มีคำตอบ ถูกต้องค่ะ
ที่เราจะขอแบบ เพื่อแบบกันนู้นกันนี้ของเรา
ใช่
เราจะได้อยู่กับทุกคนไปอีก
ก่อนเนาะ
ไป
ใช่ใช่
นาน
นาน
คือเราก็ไม่รู้ปัญหาของหลายๆช่องเหมือนกันแต่ว่า
ๆใช่
ก็ถือว่านี้เป็นเรื่องที่เราเจออยู่ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะคะแล้ว
อืม
ใช่ครับผม
ส่งใจมาให้ฉันด้วยนะ
ใช่
ใช่ทุกคน
ขอบคุณสำหรับกำลังใจเนาะ
ใช่ใช่
ใช่โอ้ยแล้ว
ที่มีมาให้
ใช่
เรารู้สึกว่าทุกๆคนอ่ะ
เสมอมา
ให้กำลังใจพวกเราดีมากแล้วบอกว่า ไม่เป็นไรค่ะหนูเข้าใจรอได้
รอได้ รอได
ขอ้แค่อย่าทิ้งกันไปไหน ไม่อยากให้พี่ๆหาย่ไปอะไรเงี้ยโอ้ยแบบเราอ่านทุกคอมเมนต์แล้วรู้สึกว่าประทับใจกับกำลังใจที่ทุกคนให้กับเรา
ใช
ใช
มีแรงที่จะสู้ต่
มา
่
อไปนะคะ
ถูกต้อง
เนาะเพราะจริงๆแล้ว INTO1 กับ Insider เราก็เริ่มมาพร้อมๆกันเลย
มอบความสุขให้ทุกคน
ใช
ถูก
อะเราเริ่มมา
่
ต้อง
ตั้งแต่ Day one ด้วยกันเนาะก็ขอบคุณนะคะที่แบบยังอยู่ด้วยกันตรงนี้เนาะเดี๋ยวมารอรุ้นกัน่ทุกวันอะไรคะพี่เต้ยรุ้นได้อัพ
อือหือ ใช
ทุกวันจันทร์เวลาเที่ยงนะครับ line up ว่า
refresh รอเลยนะคะ
ใช่ ตอนเที่ยงวันจันทร์ปุ๊บทุกคนจับตาดูทุกช่องทางทั้ง
จับตาดูเลยนะคะ
Facebook Twitter Instagram แล้วก็ Community ใน
Twitter Instagram
YouTube
ใช
ถูกต้อ่ง
ดูได้เลยว่า line up สัปดาห์นี้มีอะไรมาบ้าง เพราะว่า
หวยออกทุกอาทิตย์นะคะ
ใช่แล้วก็
อาทิตย์จันทร์
เราต้องรุ้นทุกอาทิตย์
มาลุ้นกัน
เราต้องลุ้นทุกอาทิตย์นะคะทุกคนเราก็จะพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะเฟ้นหาคอนเทนต์ที่
สามารถทำได
ทำได้
้
ใช่คอนเทนต์ที่สามารถ
สามารถทำได
ทำได
ทำได้้
อีอีนะครับผม
้ อี
ยังไงก็ไม่
นะคะ
ส่ง
หนีไม่ทิ้งไปไหน
ถูกต้อง
ใช
แน่นอน่นะคะทุกคน
ขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆนะคะเดี๋ยวมารอรุ้นกันเนาะว่า INTO1 จะมาอีกวันไหนนะ
ใช
ใช่ครั่บผม
จ๊ะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะสุดท้ายนี้ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ
กด subscribe กระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
ติดตามพวกเราเหมือนเดิมอีก3ช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ Watchwhy Channel
Watch My Channel สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง 3 คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับ บ๊า
ะ
ค่ะบ๊าย
ยบา
บ๊ายบา
บาย
ย
ย